เมนูอร่อยทำง่ายทำไว วัตถุดิบน้อยๆแล้วก็ขั้นตอนทำไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายเลยครับกับเมนูสันคอหมูผัดพริกครับ มาเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยครับพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวอย่างละเม็ดนะครับนำมาหั่นเตรียมไว้ก่อนเลยครับ หอมใหญ่ใช้ประมาณครึ่งลูกนะครับ สันคอหมูสามร้อยกรัมนะครับนำมาหั่นเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับก็หั่นขวางลายนะครับจะได้นุ่มๆแล้วก็ ที่เชฟเลือกใช้สันคอหมูเพราะว่ามันนุ่มแล้วก็มีส่วนของติดมันด้วยเชฟชอบมากๆเลยครับมีมันแทรกด้วยเห็นไหมล่ะครับ เริ่มตั้งกระทะเลยนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมสับตามลงไปเลยครับ ผัดให้เหลืองหอม เมื่อกระเทียมได้ที่แล้วก็ใส่สันคอหมูที่เราหั่นไว้ลงไปผัดได้เลยครับ เราจะผัดแค่พอเนื้อตึงๆนะครับแล้วก็มาเริ่มปรุงรสชาติกันได้เลย ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับให้คลุกคลิกคลุกคลิกเวลาทานนี่ก็จะคลุกกับข้าวได้อร่อยเลยครับ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วดำหวานอีกประมาณหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็เริ่มผัดทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ ตามด้วยหอมใหญ่ลงไปเลยครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าสองสีนะครับใส่ลงไปเลย ผัดทุกอย่างให้สุกให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ อย่างที่บอกครับน้ำจะคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างนี้แหละครับ คลุกข้าวอร่อยนักแหละครับ เป็นเมนูง่ายๆครับใช้เวลาไม่นานเลยครับทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วได้ทานเลยครับ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูครับข้าวหมดหม้อแน่นอน